แม่ไม่ต้องหมดสิทธิ์แล้ว
นะครับ ขณะนี้ได้มีคณะกรรมการมาครบทุกองค์ประชุมแล้ว ขอให้ทุกคนลุกขึ้นพูดบทประพันธ์โครงสุภาษิตนฤทุมนาการทุกคนนะครับ ทำดี
ไม่เลือกเว้น ผู้ใด ได้เอ่ย
แต่
ผู้ไม่ตีไป
รอ
ทาน
ท
ำบุญ อุดหนุนใน
การ
ชอบธรรมนา
ไร
ศัตรู ปองมาลัง
ขับ
สอนสรรเสริญ
ยิน
ดี
มีเรื่องน้อย ใหญ่
ชะไหน
ก็
ดี
ยัง
ลงเห็นไป
เด็ด
ด่วน
ฟั
งต่อ ขอคำไทย
คิดใคร
ครวนนา
หอ
ตัดสิน
หวน
หวน
เห
เหตุด้วยเบาความ
พา
ที มีสติรัง รอคิด ชอบแล้วชอบแลผิด ก่อนร้อง
ค
คำพูดทางลิขิต เขียนร่างเรียงแง่
ฟั
ฟังร้อง
สนอ
ต้อง
โส
ทาง
หา
ไป
ได้
ได้ ผิดพลาดแล้ว
ไป
ละ ลืมเลย
ยอม
ที่ มานะ
อ่อน
น้อม
ขอโทษเพื่อคารวะ วายบาท
มาแห่
ดีกว่า
อ้อมค้อมคิดแก้ โโดยโกง
สวัสดีคณะกรรมการทุกคนนะครับ ขณะนี้ คณะกรรมการทุกคนได้มาครบทุกองค์ประชุมแล้ว ครับผมขอเปิดการประชุมครั้งที่1พุทธศักราช 2568 ขณะนี้เวลา 4 โมงตรง ขออนุญาตเปิดการประชุมครับ ว่าด้วยเรื่องระเบียบวาระการประชุม วาระที่1เรื่องที่ประธานจะแจ้งให้ทราบ ที่กระผมเรียกทุกคนมาประชุมในครั้งนี้ เนื่องด้วยโครงการการจัดเรียนการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ในเรื่องโครงสุภาษิตในกลุ่มสาระกลุ่มภาษาไทยที่ได้จัดตั้งขึ้น ซึ่งในวันนี้เราจะมาประชุมกันด้วยเรื่องผลการศึกษาบทโครงสุภาษิตนฤทุมนาการที่ตามที่กระผมได้มอบหมายงานทุกคนไปครับ ต่อมาระเบียบวาระการประชุมวาระที่2เรื่องรับรองรายงานการประชุม เนื่องด้วยการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งแรกของเรา จึงไม่มีเรื่องการรับรองการประชุมครับกับผมขอไปต่อที่ระเบียบอันถัดไปเลยนะครับ ระเบียบการประชุมวาระที่3เรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมทราบ ขอให้คณะกรรมการทุกท่านนำเสนอรูปแบบการศึกษา โครงสุภาษิตนฤทุมนาการที่ได้รับมอบหมายด้วยครับ
ผมณัฐกิจ ม่วงดี บทนำขีดศูนย์ประการที่ผู้ประพฤติไม่เคยเสียใจ เมื่อพิจารณาจากวรรณกรรมและโครงบทนำแสดงให้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้านี้ปราศจากความเสียใจหรือยังไม่เคยเสียใจ โดยสาระสำคัญของโคลงสุภาษิตนี้ กล่าวถึงแนวทาง10ประการอันดีเป็นแนวทางปฏิบัติให้กับประชาชนทุกคนได้ปฏิบัติตามกัน การใช้วรรณศิลป์ บัณฑิตวินิจแล้ว การเล่นเสียงสระ เล่นเสียงดอ ตรง ดิดนิด เล่นเสียงอิ ตรง ดิดวินิจ บทที่1เพราะความดีทั่วไป จากบทโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการบทที่1เพราะความดีทั่วไปแสดงให้เห็นถึงการทำดี โดยไม่เลือก กระทำคนใดคนหนึ่ง แต่กระทำ ทุกคนผูกมิตรไมตรีผู้คนรอบข้างด้วย ความชอบธรรมจะไม่มีศัตรู แต่กลับเต็มไปด้วยบุคคลสรรเสริญ คุณค่าทางวรรณศิลป์ ผู้ใดใดเหย การเล่นคำซ้ำ เล่นคำซ้ำว่าใดๆ กับสองสรรเสริญ การเล่นเสียงพยัญชนะ เล่นเสียงสอเสือตรงสรรเสริญ
ผมวชิรวิทย์ ศัสนียเมธาครับ บทที่2เพราะไม่พูดร้ายต่อใครเลย จากบทโคลงสุภาษิตนฤทมนาการ บทที่2เพราะไม่พูดร้ายต่อใครเลย แสดงให้เห็นถึงการพูดการไม่กล่าวร้าย นินทาใส่ร้ายหรือพูดจาหยาบคายต่อผู้อื่นทำให้สังคมห่างไกลจากความโมโหและความอิจฉาริษยาเป็นการฝึกตนเอง ให้ใช้คำพูดสุภาพคำหยาบจาบจ้วงอาการเล่นเสียงพยัญชนะเล่นเสียงจอตรงจาบจ้วงไปหมิ่นนินทาร้าย การเล่นเสียงสระเล่นเสียงอิตรงหมิ่นนิน บทที่สามเพราะถามฟังความก่อนตัดสินใจ จากบทโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการบทที่สามเพราะถามฟังความก่อนตัดสินใจ แสดงให้เห็นถึงรับฟังความเห็นจากเรื่องต่างๆ ไม่รีบร้อนตัดสินใจ ควรตรวจสอบสั่งให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจเชื่อ เด็ดด้วน การเล่นเสียงพยัญชนะ เล่นเสียงดอ ตรง เด็ดด้วน ฟังตอบสอบคำสั่งสอบคำไข การเล่นเสียงสระ เล่นเสียงอ ตรง ตอบ สอบ
ผมนวมินทร์ คำปินใจ บทที่สี่ เพราะคิดเสียก่อนพูด จากบทโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ บทที่สี่ เพราะคิดเสียก่อนพูด แสดงให้เห็นถึงการคิดและตั้งสติอย่างรอบคอบก่อนจะพูดสิ่งใดไป เพราะการพูดดีทำให้การฟังเกิดความไพเราะ คุณค่าทางวรรณศิลป์ พาทีมีสติรั้ง การเล่นเสียงสระ เล่นเสียงอี ตรง ที และมี รอบคอบชอบแลผิด การเล่นเสียงสระ เล่นเสียงอ ตรง รอบ คอบ และชอบ
ผมเด็กชายธนกร มงคำแน่น บทที่ห้า เพราะอดพูดในเวลาโกรธ จากบทโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการบทที่ห้า เพราะอดพูดในเวลาโกรธ แสดงให้เห็นถึงการคิดตั้งสติ หักห้ามตนเองไม่ให้พูดในสิ่งที่ไม่ควร หากไม่หักห้ามตนเองจะนำมาซึ่งหายนะ คุณค่าทางวรรณศิลป์ สามารถอาจห้ามงด การเล่นเสียงสระ เล่นเสียงสระอา ตรงคำว่า สามารถ อาจ และห้าม วาจา ตรงเอย การเล่นเสียงสระ เล่นเสียงสระอา ตรงคำว่า วา และจา
ผมชัชวาล คำลือ บทที่หก การเพราะได้กรุณาต่อคนที่ถึงอับจน จากบทโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ บทที่หก เพราะได้กรุณาต่อคนที่ถึงอับจน แสดงให้เห็นถึงการเมตตาต่อผู้คนอับจนในยามที่ลำบากให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และแสดงให้เห็นถึงการคิดสติตั้งสติอย่างรอบคอบก่อนจะพูดสิ่งใดไป เพราะการพูดดีทำให้การฟังเกิดความไพเราะ คุณค่าทางวรรณศิลป์ พ้องภัยพิบัติเฮย เล่นเสียงพยัญชนะพอพานตรงพ้องภัย ชนจักชูชื่อช้อง และการเล่นเสียงพยัญชนะชอช้างตรงชูชื่นช้อง
ผมทีหอมแก่นจันทร์บทที่7เพราะขอโทษบรรดาที่ได้ผิด จากบทโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ บทที่7เพราะขอโทษบรรดาที่ได้ผิด แสดงให้เห็นถึงหากทำสิ่งใดผิดพลาดควรรู้จักขอโทษลดการโอ้อวดและไม่แก้ปัญหาด้วยวิธีคดโกง คุณค่าทางวรรณศิลป์หย่อนทิฐิมานะการเล่นเสียงพยัญชนะเล่นเสียงทอทหารตรงทิฐิ อ่อนน้อมการเล่นเสียงสระเล่นเสียงออา เล่นเสียงอตรงอ่อนน้อม
ผม ชัยพลหมดดี บทที่8เพราะอดกลั้นต่อผู้อื่น จากบทโคลงสุภาษิตนฤทุมาการบทที่8เพราะอดกลั้นต่อผู้อื่น แสดงให้เห็นถึงการเป็นคนอดทนใจเย็นไม่ฉุนเฉียว ต่อผู้คนที่มารังแก ขันติมากมั่น คุณค่าทางวรรณศิลป์ขันติมากมั่นการเล่นเสียงพยัญชนะเล่นเสียงมอม้าตรงมากมั่นใครเกะกะระรานการเล่นเสียงพยัญชนะเล่นเสียงกอไก่ ตรงเกะกะ การเล่นเสียงพยัญชนะเล่นเสียงรอเรือตรงระราน
ผม ธราทิต เข้าบาน บทที่ 9 เพราะไม่ฟังคำคนพูดเพศนินทา จากบทโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการบทที่ 9 เพราะไม่ฟังคำคนพูด เพศนินทาแสดงให้ เห็นถึงการไม่ควรรับ ฟังคำพูดเท็จบ้างจริงบ้างจากผู้อื่น หากเข้าไปยุ่งเกี่ยวจะ ทำให้เป็นคนพูดจาเหลวไหล คุณค่าทางวรรณศิลป์ ฝันเพื่อการเล่นเสียงพยัญชนะ เล่นเสียง ฟอฟันตรง ฝันเพื่อ เท็จและ จริงจานเจือ การเล่นเสียงพยัญชนะ เล่นเสียงจอจานตรง จริง จานเจือ
บทที่10เพราะไม่หลงเชื่อข่าวร้าย จากบทโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการบทที่10เพราะไม่หลงเชื่อข่าวร้าย แสดงให้เห็นถึงการไม่ควรรับฟังข่าวปลอมต่างๆ อันก่อให้เกิดความไม่สงบ เรื่องร้าย การเล่นเสียงพยัญชนะ เล่นเสียงรอเรือตรงเรื่องร้ายสืบสอบประกอบจน การเล่นเสียงพยัญชนะ เล่นเสียงลอลิงตรงสืบสอบ บทสุดท้ายจากบทโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ บทสุดท้ายกล่าวถึงหลักปฏิบัติ10ประการ ถึงแม้จะปฏิบัติตามได้ไม่หมดทุกข้อ แต่ทำได้ก็ยังดี ข้อความตามกล่าวแก้ การเล่นเสียงสระเล่นเสียงสระอาตรงความและตาม แม้ละไปขาดบาน เล่นเสียงสระ สระอา ตรงขาดบาน
ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างดีครับ ต่อมาขอให้คุณณัฐกิจมุ่งดีเลขานุการสรุปแนวคิดที่ได้จากการศึกษาด้วยครับ
แนวคิดหลักที่ได้ในโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ แนวคิดจากบทที่1เพราะความดีทั่วไป การทำความดีนั้นไม่ควรเลือกกระทำต่อผู้ใดผู้หนึ่งควรทำกับทุกคนก่อน แนวคิดจากบทที่2เพราะไม่พูดร้ายต่อใครเลย ไม่ควรพูดจาให้ร้ายหรือนินทาผู้อื่น แนวคิดจากบทที่3เพราะถามฟังความคิดก่อนตัดสินใจ ไม่ควรตัดสินใจ ควรหาข้อเท็จจริงก่อน แนวคิดจากบทที่4เพราะคิดเสียก่อนจึงพูด ก่อนที่จะพูดสิ่งใด ควรคิดให้ดีก่อนพูดเสมอ แนวคิดจากบทที่5เพราะอดพูดในเวลาโกรธ ควรหักห้ามตนเองไม่ให้พูดขณะที่ยังโกรธอยู่ ควรหงุดหงิดพิจารณาก่อนว่าพูดแล้วจะเกิดความเสียหายหรือไม่ แนวคิดจากบทที่ 6 เพราะได้กรุณาต่อคนที่ถึงอับจน ควรมีความเมตตากรุณาและให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ตกทุกข์ลำบาก แนวคิดจากบทที่ 7 เพราะขอโทษบรรดาที่ได้ผิด เมื่อกระทำสิ่งใดผิดพลาดแล้วก็ควรลดความอวดดีลง รู้จักกล่าวขอโทษ แนวคิดจากบทที่ 8 เพราะอดกลั้นต่อผู้อื่น ควรมีความอดกลั้นต่อผู้มารังแกข่มเหงไม่ฉุนเฉียว แนวคิดจากบทที่ 8 เพราะไม่ฟังคำคนพูดยุเยงนินทา ไม่ควรฟังคนที่ชอบพูดนินทา แนวคิดจากบทที่ 9 เพราะไม่หลงเชื่อข่าวร้าย การไม่ควรด่วนหรือหลงตื่นกับข่าวร้ายที่มีผู้นำมาบอก ควรสืบเรื่องราวให้แท้จริงเสียก่อน แนวคิดจากบทสุดท้ายบทที่ 10 ที่กล่าวมาทั้ง 10 ประการนี้ แม้จะกระทำตามไม่ได้หมดทุกข้อ แต่กระทำบ้างก็ถือว่ายังดี
ขอขอบคุณคุณณัฐกิจมุ่งดีเลขานุการครับ ต่อมาเป็นระเบียบวาระการประชุมวาระที่ 4 เรื่องที่จะเสนอให้ที่ประชุมทราบ จะเป็นการคัดเลือกบทประพันธ์ที่มีความโดดเด่น แต่งเสนาะขอให้คณะกรรมการทุกท่านช่วยกันเสนอบทประพันธ์ที่แต่งเสนาะด้วยครับ
ผมนวมินทร์ คำปิงใจ บทที่ 4 เพราะคิดเสียก่อนพูด จากบทโคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ บทที่ 4 เพราะคิดเสียก่อนพูด แสดงให้เห็นถึงการคิดและตั้งสติอย่างรอบคอบก่อนจะพูดสิ่งใดไป เพราะการพูดดีทำให้การฟังเกิดความไพเราะ คุณค่าทางวรรณศิลป์ พาทีมีสติรั้ง การเล่นเสียงสระ เล่นเสียงอี ตรงคำว่าทีและมี รอบคอบและชอบและผิด การเล่นเสียงสระ เล่นเสียงอ ตรงคำว่ารอบคอบและชอบ
มีคณะกรรมการท่านใดจะเพิ่มเติมอีกไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วขอให้ทุกท่านลงมติว่าบทนี้ควรเป็นบทที่แต่งเสนาะหรือไม่ครับ ครับ ขอบคุณครับ ตามที่ทุกคนยกมือมติเสียงข้างมากนะครับ บทประพันธ์บทที่ 4 เพราะคิดเสียก่อนพูดได้เป็นบทที่มีการแต่งเสนาะครับ ขอให้คุณณัฐกิจมุ่งดีเลขานุการ สรุปมติการประชุมด้วยครับ
บทที่ 4 เพราะคิดเสียก่อนพูด ได้มีการเล่นเสียงสระและเสียงพยัญชนะ เช่น มีการเล่นเสียงสระและเสียงพยัญชนะตรงคำพูดร่างลิขิตที่เล่นเสียงสระอิตรงลิขิตที่เล่นเสียงพยัญชนะพอตรงพูดพล่าง
ครับ ขอบคุณณัฐกิจมุ่งดีเลขานุการการประชุมครับ ต่อไประเบียบวาระที่ 5 เรื่องอื่นๆ มีท่านคณะกรรมการท่านใดจะมีเรื่องเสนอแนะไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วผมขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้มาร่วมการประชุมในวันนี้ และได้ตั้งใจทำงานจนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ส่วนเรื่องการพิจารณาคะแนนของแต่ละท่าน ผมจะขอพิจารณาจากการทำงานของแต่ละคนครับ ขอบคุณครับ